แล้วตอนนี้เรามาเริ่มดูอ้าบิดกันเบาๆหน่อยพ่ออ๋อพี่โด่ง
งาน sculpture อ่าเนี่ยครับ
สิทธิพรนิยมไง
โอ้ไม่ใช่
หกเมตรก็คือรถบรรทุกรอดได้ใครจะเอารถบรรทุกขึ้นมาเอาเฮ้ยบานนี้หายไปไหนอะ เห็นใบหน้าของผมแบบนี้ รู้เลยว่าความ luxury นี่รอคุณอยู่แน่ๆสวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการ Design Matter ครับ รายการที่จะพาทุกคนมารู้จักงานดีไซน์ รู้จักการออกแบบของโครงการ Property ที่อยู่อาศัยต่างๆ รับรองว่าจะได้ทั้ง Inspiration ได้ทั้งความรู้ความบันเทิงครบในรายการเดียว จะเสียอย่างเดียว เสียเงินเนี่ยแหละครับ <laughs> และตอนนี้ผมอยู่ที่โครงการ Quinn สุขุมวิทร้อยหนึ่งถ้ากล้องเนี่ยแพนไปนิดเดียวจะเห็นเลยว่าอยู่ติดกับทางขึ้นรถไฟฟ้าปุณณวิถีเลยครับ จริงๆแล้วถ้าลงรถไฟฟ้ามาไม่ต้องลงสถานีก็ได้ครับ ถ้าค้ำถ่อข้ามมาเนี่ยเผลอๆนะถึงห้องเลย แล้วตอนนี้เรามาเริ่มดูอ้าบิดกันเบาๆหน่อยพ่อ ห้องเนี่ยจะเริ่มต้นที่ หกจุดสาม ล้าน สูงสุดเนี่ยยังไม่บอกเดี๋ยวจะพาไปดู โห ตั้งแต่ทำรายการนี้มาเนี่ยได้เห็นอะไรดีๆแบบนี้ โอ้โห นี่คือส่วนของล็อบบี้นะครับ วันนี้เนี่ยเราจะได้รับเกียรติจาก Executive Associate เอ่อพี่สถาปนิกดีกว่า พี่สถาปนิกนั่นแหละ เป็นสถาปนิกรุ่นใหญ่ ไปคุยกับพี่หมีกันครับ ไป และตอนนี้เราก็อยู่กับพี่หมีแล้วครับ สวัสดีครับพี่หมีครับ
สวัสดีครับ
ควินเนี่ยคอนเซปต์ของเขาคืออะไรครับ
คือ Quinn เนี่ยจริงๆแล้วเน้นเรื่องความ luxury เราก็อยากทำให้ความ luxury ของเราอะแตกต่างจากที่อื่น แล้วก็เรื่องคอนเซปต์เนี่ยครับตำแหน่งเนี่ยมันอยู่ในพื้นที่ที่ใกล้แม่น้ำเจ้าพระยาถูกไหมครับถ้าเรา
อ๋อ
take view จากชั้น สามสิบเอ็ดอะเราจะเห็นโค้งน้ำเจ้าพระยาเลย
ครับครับจะเห็น อ่า
เราก็เอาโจทย์เนี้ยมาเล่นแล้วก็เล่นเกี่ยวกับความรู้สึกคนเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อของคนเอเชียครับมันถึงออกมาเห็นเป็นสีทอง
ครับ
คนเอเชียเนี่ยสีทองคือสีมงคลเราทำงานร่วมกับสถาปนิกสมดุล
ครับ
Architect กับชามาที่ดูแลเรื่อง
อืม
landscape
ชามาผมเคยสาวเทคนิคไงตอนเด็กๆอ่ะสาวเทคนิคผมที่ตาคมอ่ะ
โอ้ย อ๋อ คนละอันกันนะ
อ๋อคนละชามาแล้วเพดานนี่สูงโอ้โหนี่กินไปกี่ชั้นนะพี่หมี
นะครับ ครับ ประมาณสามชั้นประมาณเก้าเมตรครับแล้วก็ฝ้าที่เป็นสีทองเนี่ยครับตัวนี้จริงๆเหมือนก้อนเมฆอะ
อืม ครับ อ่า
เมฆที่โดนแสงพระอาทิตย์ส่องแล้วก็เป็นสีทองฉาบสีทองขึ้นมาคือทุกอย่างอะมันสอดคล้องกันแล้วก็มันเป็นเรื่องสิ่งดีๆอะ
อ่า แล้วแล้วไอ้ฝั่งนี้นี่
ฝั่งตัวนั้นเนี่ย
ความหมายของมันคืออะไรครับ
ความหมายตัวนี้จริงๆเราได้ artist นะครับทางคุณโด่งนะครับที่ทำเกี่ยวกับเรื่องงาน sculpture อ่าเนี่ยครับ
ครับ ครับ อ๋อพี่โด่ง สิทธิพรนิยมไง
โอ้ไม่ใช่
เก่ามากเลยอ่ะ คนดูเราทันปะเนี่ย
โอ้ สังเกตดีๆ มันจะเป็นรูปของแนวโค้งน้ำนะครับแล้วก็ความเจริญรุ่งเรืองในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยมันก็เกิดเป็นกรุงเทพใช่ไหมฮะครับมันก็เลยออกมาเป็น
อืม อืม ครับ
artwork ที่สอดคล้องกัน
อยากให้พี่หมีแบบแนะนำแบบจุดเด่นๆ ไฮไลท์
ตั้งแต่เริ่มแรกเลยอ่ะเข้ามาในล็อบบี้เนี่ยครับ
ครับ
ทุกคน stun หมด เพราะว่ามันเป็นล็อบบี้ของเหมือนล็อบบี้โรงแรมอ่ะ
โรงแรม
อ่าไม่ใช่ล็อบบี้คอนโด
ใช่
เราก็มีพื้นที่ outdoor ด้านหลังนะครับเป็น sunken seat นะครับไว้ให้ลูกบ้านเนี่ยหรือแขกข้างนอกเนี่ยมานั่งข้างนอกได้
อ๋อ
เพราะว่า จริง
sunk sunk อะไรนะพี่ sunken คืออะไรครับ
sunken seat มันเป็นพื้นที่นั่งเป็นหลุมลงไปอะฮะอ่าครับผม
อ๋อ เขาเรียกว่า sunken seat นะ sunk ลงไปสักสักกี่กิโลฮะ
ครับ ดูเป็น private โอ้จริงๆโอ้ไม่ขนาดนะประมาณ หกสิบ เซนเท่านั้นเองฮะ
อ๋อ นึกว่าอ๋อต้องไต่บันไดลงไปส่วนไหน
ครับ เอ่อก็จริงๆเอ่อที่เนี่ยมันจะมีฟังก์ชันทั้งหมดอ่ะห้าฟังก์ชันหลักๆก็มีล็อบบี้นะครับแล้วก็มีmulti
ครับ ครับ
room อยู่ที่ชั้น M มันจะเป็นสำหรับลูกบ้านนะครับที่เชิญแขกข้างนอกมา
ครับ ครับ
ไม่อยากให้ขึ้นไปข้างบนเนี่ยเราก็มีพื้นที่ตรงนี้เป็น space ไว้เขาอาจจะใช้เป็นพื้นที่สำหรับประชุมก็ได้นะครับนั่งพักคอยหรืออะไรก็ได้
อ๋อ ครับครับ อืม
ถัดมาก็จะมีชั้น เจ็ดเนี่ยเป็นชั้นสระว่ายน้ำนะครับกับฟิตเนสนะครับก็วิวสวยมากนะครับถัดไปก็คือชั้น
ครับ อืม
สามสิบเอ็ดเนี่ยแหละครับ
ครับ
ที่เป็น sky lounge นะครับซึ่งอันเนี้ยวิวสวยมากสวยจริงๆ
อืม
มุมมันเนี่ยมันจะเห็นประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ องศา บางมุมเนี่ยก็เห็น
ว้าว
city view บางมุมก็เห็นไอตัวโค้งน้ำเจ้าพระยา
อืม
แล้วก็จะมีจุดเด่นอีกอันนึงที่เราทำขึ้นมาคือ
อืม
Sky Home Theater นะครับก็คือตัวเนี้ยเป็น
อืม
Home Theater ที่ถ้ากลางคืนเนี่ยเราเห็นดาวข้างบนได้เลย ดาวบนท้องฟ้า
อย่างหนึ่งที่คนอยู่คอนโดแล้วถามถึงตลอดสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำก็คืออยู่ที่ชั้น เจ็ด ครับ ซึ่งเป็นสระขนาดใหญ่นะครับรู้สึกความยาวประมาณ
ครับ
ยี่สิบห้าเมตรนะครับ
อืม
ใหญ่มากแล้วก็วิวสวย
อืม
แต่ว่าไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยครับ เพราะเรามีรั้วกั้นป้องกันความปลอดภัยสูงขึ้นมาประมาณเอ่อเมตรกว่าๆครับ
อืม อ๋อ
นะครับอืมยังมีความเป็นส่วนตัวอยู่
มีความเป็นส่วนตัวเพราะไม่งั้นเดี๋ยวผมอาจจะไปไปเปิดแถวๆนี้แล้วผมส่องลงมา
ใช่ครับ อะฮะ อะฮะ
วันนี้นะครับได้ทราบคอนเซปต์นะครับ แล้วก็รวมถึงไฮไลท์ต่างๆของโครงการ Quinn นะครับสุขุมวิทร้อยหนึ่งจากพี่หมีแล้วนะครับขอบคุณนะครับพี่หัมีครับ
คร บครับผม
ระหว่างที่ผมกำลังจะลักลอบขึ้นไปดูห้องที่แพงที่สุดนะครับ ไม่น่าเชื่อบุญพาวาสนาส่ง ได้พบกับผู้บริหารของโครงการนี้ครับ พี่ป๋องสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไหว้งามๆเลยครับพี่ป๋องครับ ให้พี่ป๋องเนี่ยใช้จังหวะนี้เนี่ยฝากให้เต็มที่เลยครับสำหรับใครที่มองหาคอนโดอยู่นะครับ
จริงๆแล้ว Quinn สุขุมวิทร้อยหนึ่งเนี่ยเราเริ่มต้นที่ สามสิบห้า ตารางเมตร แต่ว่าที่พิเศษกว่านั้นก็คือว่าเราเป็น สามสิบห้า ตารางเมตรที่สามารถ combine เป็น เจ็ดสิบ ตารางเมตรได้
สามารถเปิดทะลุถึงกันได้เลยอะครับ
ใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเน้นในส่วนของตัว Family เป็นหลัก
ผมทราบมาว่า มีห้องพิเศษที่เป็นมีแค่สี่ยูนิตที่นี่
อ่าใช่ครับ
Sky Duplex
ใช่ครับ Sky Duplex เนี่ยเราจะเริ่มต้นที่ สามสิบ ล้านนะครับ สามสิบ ล้านสำหรับห้อง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตารางเมตร ห้อง Sky Duplex เนี่ยจะเป็นห้องที่โชว์ในส่วนของ
โอ้
Combine แนวสูง เมื่อกี้เราคุยห้อง เจ็ดสิบ ใช่ไหมครับอันนั้นก็คือ
อันนั้นคือคอม combine
Combine แนวกว้างที่พิเศษกว่านั้นนะครับเดี๋ยวประมาณสักช่วงปลายเดือนกุมภาเดี๋ยวเราจะเปิด
ครับ
Combine Type ใหม่ เพื่อรองรับกลุ่ม Family ที่ต้องการ สาม ห้องนอนเอออันนี้เป็น
อ๋อ
Combine หาไม่ได้ในตลาด ผมรับรองได้
โห น่าสนใจ เพราะฉะนั้นไหน ๆ เจอพี่ป๋องแล้วเดี๋ยวผมจะขอขึ้นไปเยี่ยมที่ห้อง Sky Duplex หน่อย วันนี้ต้องขอบคุณพี่ป๋องมากนะครับ
นะครับ
ผู้บริหารของ Quinn สุขุมวิทร้อยหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับพี่ป๋องคร
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณคัรับขอบคุณ
บ โอ้โห ความหรูหราปะทะหน้าอีกแล้วครับ นี่เรามาถึงห้องที่ราคาสูงที่สุดในโครงการครับ ห้อง Sky Duplex เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยครับ นี่คือ island ที่เป็นเป็นโซนของครัวนะครับ ก็ถึงจะอยู่คอนโดมันก็ต้องมีครัวนี่ ก็อันนี้รู้สึกจะให้เลยใช่ไหมอันนี้อันนี้น่าจะมาพร้อมกับห้องเลยนะครับ มีตู้ built-in นะครับ เฮ้ย โอ้โห ว้าว เฮ้ย เขาบอกว่าเป็นอะไรระบบปิดแบบอะไร soft นะ soft close แต่นี่คือแบบว่า อ๋อขอโทษหยิบผิดด้านนี่ soft close หมดเลยปะเฮ้ย แค่นี้ก็สนุกแล้วเนี่ย อ่า ตรงนี้ก็จริงๆมันเขาน่าจะออกอุ้ยนี่ไง กดอันแน่ เก็บของไว้ซ่อนของได้ สมมุติว่าคุณพ่อบ้านที่เออบางทีได้เงินได้ทองมาแล้วอยากหาที่ซ่อนเนี่ยผมแนะนำนะ เอาเงินเนี่ยแปะไว้ทางนี้
แล้วที่บ้านแปะไว้ไหนคะ
ไม่มีให้แปะ นี่คือ โอ้โห โต๊ะกินข้าวที่เป็นวิว คือนั่งกินข้าวไปแล้วก็ชมวิว take view ไปด้วย เดี๋ยวลองสัมผัสบรรยากาศของคนมีสตังค์อยู่ห้อง duplex นะ เหมือนแบบว่า เฮ้ย เดี๋ยว คาบ อ๋อ โทษ ใช่จริงมันต้องด้านนี้นี่หว่า โทษที เหมือนเนี่ยเราแกล้งแบบว่า โทษนะ อุ้ยอุ้ยเกือบล้มแล้ว เกือบล้มแล้ว นี่ครับ อ๋อ อ๋อ ชิลไหมแต่นี่มองไปนี่คือ อย่างที่พี่หมีบอกนะครับ คือมองจากตรงนี้จะเห็นโค้งน้ำนะครับ เป็นโค้งแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็พี่หมีบอกว่าจะเห็นตอนเย็นจะสวยมาก เพราะเราจะได้เห็นพระอาทิตย์ตกดินด้วย เพดานนี่สูงประมาณ หก เมตรใช่ไหมหกเมตรเนี่ยสูงกว่าทางด่วนนะ ก็คือรถบรรทุกรอดได้ ใครจะเอารถบรรทุกขึ้นมา ในโครงการตรงนี้เขาเขาเซตให้เป็นเหมือนห้องนอนนะครับ แต่จริงๆแล้วเราสามารถ ทำให้เป็นแบบห้องทำงานก็ได้ เปิดไฟก่อน นี่ จะทำเป็นห้องทำงานก็ได้ ห้อง playroom ของลูกก็ได้ ห้องเล่นเกมก็ได้ครับ ก็จะเป็นห้องที่มีระเบียงในตัวด้วย นี่อุ้ยมันทะลุกับห้องนั่งเล่นนี่ใช่ไหมมาเดี๋ยวพาไปดู นี่ก็คือสามารถเปิดเพื่อที่จะทะลุเข้าไปที่ห้องนั่งเล่นหลักได้ครับ นี่ พื้นที่มันเชื่อมโยงกันหมดนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูทางนู้นครับ จะเป็นห้องนอนหลักนะครับของชั้นล่างนี่นะ ชั้นหนึ่งเขาเรียกชั้นอะไรมั้ยชั้น สามสิบเอ็ด แต่ชั้นหนึ่งของ สามสิบเอ็ด นั่นแหละ นี่ครับก็คือห้องนี้นั่นเอง โอ้โหหรูหราอยู่สบายครับ เหมือน feel แบบอยู่แล้วเหมือนพระเอกหนังเหมือนแบบแฮร์รี่พอตเตอร์อะไรอย่างเงี้ย อยู่ห้องใต้บันได นี่จริงๆห้องเก็บของนะ ห้องใต้บันไดเดี๋ยวนี้ห้องนอนหลักอยู่นี่ โหเพดานสูงเหรอ ขออนุญาตนะครับ เวลาเรารีวิวเราต้องให้มันเห็นภาพ คือด้วยความที่เป็นเพดานสูง หก เมตรนะครับ ถึงว่าพื้นที่จะดูจำกัดด้วยความเป็นคอนโดเนาะ พื้นที่มันก็อาจจะไม่ได้แบบ โอ้โห เป็นโถงใหญ่โตมโหฬาร แต่ว่าเนี่ยด้วยความที่เพดาน หก เมตรอ่ะ มันยังได้ความรู้สึกมโหฬารอยู่เลยอ่ะ โอ้เก่งเนาะ คือจัดสรรพื้นที่ได้ดีมากเลยครับ แล้วตรงนี้ครับทางโครงการเนี่ยก็ดีไซน์เอาไว้ให้เป็นแบบโต๊ะทำงานเล็กๆนะครับลองนั่ง อืม เสื้อ Lollipop ขายดีจังเลย
ไอจีอะไรนะคะ
lollipop kid dot th ชีวิตดีครับ ถ้ามีห้องแบบนี้ นี่ครับห้องน้ำสวยงามฮารูฮารา เดี๋ยวลองนั่งดูครับ นี่นะครับ นั่งปั๊บบายครับ เข่าเข่าเหลือเฟือนะครับ อาบน้องอาบน้ำได้นะครับ สวยงาม
ออกไหมคะ
ฮะ หมายถึงออกนอกห้องเหรอ <laughs> ยังไม่ออกครับ ถึงแล้วห้องนอนหลักของเรา โหโอโถงครับ เฮ้ยสบายเลยอะแบบยืนหลับได้สบายเลยอะฮะนี่ไม่ใช่ห้องนอนหลักวันนี้ก็ใหญ่แล้วเนี่ยจริงๆอยู่นี่นี่ห้องเก็บของครับพี่หมีบอกอย่าตลกให้เยอะเอ้ห้องนอนหลักครับ โอ้โห นี่ครับเตียงนอนซึ่งเขาบอกไว้แล้วว่าถ้าตื่นนอนมาเนี่ยจะเจอกับวิวระดับร้อยล้านพันล้านเนี่ยมองไปนี่นี่ครับ มันเป็นกระจกแบบเต็มเฟรมเลยนะครับโล่งเออมันดูโปร่งจริงเนาะ feel ดีมากเลยเราจะมีโอกาสได้ใช้ชีวิตแบบนี้ไหมนะตื่นมาแล้วเห็นเมืองกว้าง เหมือนอยู่ในซีรีส์เลยอะ
ซีรีส์เรื่องอะไรคะ
อ่าหมวดโอภาสยอดมือปราบคดีพิศวงครับ นี่ก็โยนอะไรมาเร็วๆอ่ะแล้วเราก็คิดอะไรไม่ทันหรอก สังเกตว่าใช้เป็นพื้นไฮบริดเอนจิเนียร์นะครับ จะเห็นว่าโครงการใหญ่ๆ โครงการหรูๆเนี่ย ส่วนใหญ่จะเลือกใช้พื้นที่เป็นไม้แบบไฮบริดเอนจิเนียร์นะร่องรอยอะไรต่างๆ นี่มันมันเหมือนตาไม้จริงๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในห้อง walk-in closet กันนะครับ เหลือเฟือก็จัดให้เป็นแบบตู้เสื้อผ้าของคุณพ่อ คุณแม่ คุณแฟน อ๋อโทษมันจับอย่างนี้ โอ้ยขนาดมือจับเรายังทำไม่ค่อยจะถูกกับเขาเลยเนี่ยอ๋ออันนี้เปิดบานนี้ อันนี้เปิดสองบานนี้ รองท้องรองเท้าได้หมดเอาเฮ้ยบานนี้หายไปไหนอะโอ้ยนึกว่าเปิดไปเปิดมาหายไปบานนึงอ่ะมาดูโหเฮ้ยห้องน้ำใหญ่อะนี่คือเป็นพื้นที่อาบน้ำนะครับ ก็โปร่งโล่งเหมือนเดิม เพราะว่าใช้กระจกแล้วก็สามารถเดินทะลุได้ไหม เดินทะลุไปไม่ได้นะมันไม่ได้เชื่อมเหมือนข้างล่างนะครับ พาทัวร์จนทั่วแล้วนะครับสำหรับห้อง Sky Duplex นะครับของโครงการ Quinn สุขุมวิทร้อยหนึ่งนะครับ ช่วงท้ายนี้ก่อนจะลากันเหมือนเดิมครับ เรามีมาให้ทายว่าเผือกจะชอบมุมไหนของห้องมากที่สุดนะครับ มุมแรกก็คือนี่ครับ โต๊ะกินข้าว มุมที่สองครับก็คือมุมห้องนอนนั่นเองครับ และมุมสุดท้ายครับก็คือมุมแฮร์รี่พอตเตอร์มันเหมือนกับที่ดูในหนังดีอะห้องใต้บันได ใครที่ทายถูกเราแจกไปเลย ห้องสกายดูเพล็กซ์ห้องนี้แหละ มูลค่าหลายสิบล้านหนึ่งห้อง แจกเลย
ครั้งที่แล้วเขาทวงของรางวัลอยู่นะคะ
ผมโม้นะครับ คืออย่าไปคิดว่ามีปัญญาแจกจริง ๆ นะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าสำหรับวัสดุนิยมจะมาเฉลย ตอนนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ